คาราวาทชั้นเลิศพิสุทั้งหลายส่วนชนเหล่าใดจะเป็นสมณนะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่ติดใจไม่สยบอยู่ไม่เมาหมกอยู่ในกรรมคุณทั้งห้าเหล่านี้แล้วมองเห็นส่วนที่เป็นโทษอยู่เป็นผู้รู้แจมแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ บริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ชนเหล่านั้นอันคนทั้งหลายพึงเข้าใจได้อย่างนี้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไปตามความประสงค์ของมารผู้มีบาปแต่อย่างใดดังนี้พิสุทั้งหลายเปรียบเหมือนเนื้อป่าตัวที่ไม่ติดบ่วงแม้นอนจมอยู่บนบ่วง มันก็เป็นสัตว์ที่คใคยๆพึงเข้าใจได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไปตามความประสงค์ของพลานแต่อย่างใดเมื่อพรานมาถึงเข้ามันจะหลีกหนีไปได้ตามที่ต้องการดังนี้ฉันใดก็ฉันนั้นสาธุ